สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับก็หายไปอยู่พักใหญ่ๆเนาะหลายๆครั้งนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วคือมันเหมือนกับไม่ค่อยมีหัวข้อที่พูดเท่าไหร่นะครับนะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการแข่งบารมีแล้วกันนะ เอ่อคือการแข่งบารมีเป็นเรื่องที่โง่เง่าที่สุด ในโลกเลย นะครับเพราะอะไรเพราะว่าคือต้องเข้าใจก่อนว่าบารมีคืออะไรบารมีที่สิ่งที่สั่งสมมันจะเกิดจากการกระทำ นะครับ อ่าคือบารมีเนี่ยมันจะมีบารมีทั้งทางแบบทางโลกหรือว่าในการโปรดก็ตามนะครับมันจะ มันมันก็เป็นบารมีสมมติถ้าโปรดสัตว์มานานเนี่ย มันจะเป็นบารมีที่ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับบารมีใหญ่ นะแล้วก็หรือว่าอย่างบางคนบารมีในการสั่งสมในการฝึกวิชาอะไรทั้งหลายก็ตาม จากภพเอ่อเขาเรียกว่าต่อภพต่อชาติมันเรื่อยมันก็จะเยอะขึ้นนะครับนะ บางคนก็เรียกว่า เกิดมาก็มีพรสวรรค์ทางด้านนั้นด้านนี้เลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็เกิดจากการฝึกมาก็เป็นบารมีอย่างหนึ่ง นะครับ บางคนนะฮะ ทำอะไรก็ตาม เอออย่างช่วงช่วงช่วงเริ่มแรกของชีวิตเนี่ย นะครับทุกคนก็จะ เหมือนจะแสวงหาจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่า มันยังไม่พาไปเจอบารมีไปเชื่อมต่อบารมีเดิมนะครับ มันก็จะเหมือนจะแสวงหาแต่พอเชื่อมต่อได้แล้วปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันยังมันมันมันเหมือนดูง่ายหมดเลยนะครับเหมือนดูง่ายหมดเพราะว่าบารมีเก่ามันถูกเชื่อมมาละ นะเวลาทำอะไรก็ง่ายหมดนะครับ นะแต่ว่าไอการแข่งบารมีสมมติว่าแบบสมมติทำอยู่ในแวดวงเดียวกันแล้วแข่งบารมีเดียวกัน คล้ายๆกันนะนะ มันเป็นเรื่องเง่ามากเพราะว่าอะไรเพราะว่า บารมีแต่ละคนทำมาไม่เหมือนกันเลย มันไปแข่งกันไม่ได้นะครับแข่งกันไม่ได้ เทียบรัศมีก็ไม่ได้ นะครับมันมันไม่ใช่อ่ะเอางี้ดีกว่า นะอย่างเอาง่ายๆนะอย่าง อย่างเอ่อแต่ละสาขาอาชีพอย่างหมอเงี้ยนะ หมอบางคนเก่งมากเงี้ยนะเออ เพราะอะไรเพราะว่าคือก็มีบารมีมามีบุญบารมีแบบนั้นมาเคยรักษาคนมาเงี้ยนะ พอเกิดมาใหม่บารมีนั้นก็ตามมานะก็รักษาคนได้แบบอย่างอัศจรรย์แล้วก็เรียนรู้เร็วมากอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เขาเรียกเหมือนมีเขาเรียก เหมือนคือมันเหมือนกับมี intellectual ภายในที่แบบว่าสามารถจะ เข้าใจ โลกต่างๆได้ง่ายมากนะครับ นั่นเป็นบารมีเก่าบารมีเดิมนะครับนะ บางทีเราไปเลียนแบบก็ไม่ได้นะครับอย่าง ยังมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ เพื่อนผมนะครับคนเยอรมันเนี่ยไป กัวซาหมอกัวซาเนี่ยแหละนะจริงผมก็ไปแต่ว่า ผม ผมลองกับตัวเองคือผมเอาไม้ที่หมอกัวซามาขูด ไม่ไม่เหมือนหมอขูดครับยังไงก็ไม่เหมือนนะครับนะ หมอขูดนี่โคตรเจ็บเลย นะครับแล้วก็เพื่อนผมอะ คนเยอรมันเนี่ยนะลองดูนะครับ ขูดเหมือนกัน ขูดแบบผมนี่แหละ ไม่เจ็บไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่พอหมอจับมือเพื่อนผมอะแล้วขูดอะ โอ้โหเจ็บขึ้นมาเลยคือแบบ คือมันเป็นมันเป็นเรื่องของแต่จริงๆตรงนั้นเป็นเรื่องครูบาอาจารย์นะบารมีสัมพันธ์กับครูบาอาจารย์ เวลารักษาครูบาอาจารย์ก็ลงบารมีมาให้อย่างเงี้ยคือเหมือนกับแชร์แต่ก็เกิดจากการรับขันอะไรด้วยนะ จริงๆแล้วคือผมไม่ได้แนะนำให้ไปรับขันครอบครัวอะไรนะเพราะว่าการรับขันครอบครัวในปัจจุบันเนี่ยมันมีความอันตรายจริงๆมันมีความอันตรายมาตั้งนานแล้วล่ะนะแต่ว่า คือถ้าไปรับคือช่วงหลังๆเนี่ยภาคมารมันจะแทรกซึมมาทั่วทั่วหมดเลยมันป่วนเกือบทุกวงการนะครับ นะสมมติถ้าเราไปรับขันครอบครูมาแล้วคนที่ครอบครูเรา โดนมารสะกดคือมารมันกำลังมันเยอะกว่านะครับ เอ่อ ตบะฌานญาณอิทธิฤทธิ์อะไรมันเยอะกว่ามากนะครับ พอสะกดปุ๊บใช้งานทีนี้คือพอเราไปครอบขันปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับการเรียกว่า informed consent เนี่ยคือเหมือนกับยอมรับให้เขาใช้ธาตุขันเรา เข้าใจไหมรับขันครอบครูนะ นั่นคือเวลาภาคมารจะดูดพลังเราก็ดูจากทางนั้นแหละ คือครอบครูบาอาจารย์เราก่อนแล้วก็ดูดพลังเรา หรือจะเอาวิบากโยนใส่เราก็ได้เอาชิบหายไปเลยข้างหนึ่งอย่างเงี้ย ทำได้หมดเลยนะฮะทำได้หมดเลยนั่นคือ ทางที่ดีก็อย่าไปรับขันอะไรดีที่สุดมันเป็นภาระผูกพันด้วยนะครับนะ นั่นแหละนะครับ ก็บารมีมันก็ทำงานอย่างนี้นะครับอย่างอย่างผมเนี่ยคือ เอ่อบารมีภาคปราบ นะก่อนหน้านั้นก็ไม่รู้แต่ว่าคือ เรียกภาคมารมันจองกฐินผมมาตั้งแต่เกิดแล้ว นะคือที่รู้คือมันเหมือนกับว่า คือผมผมพอจะดูพวกดวงดาวออกบ้างนะ มันก็คือตอนผมเกิดคือมันลอยอยู่กลางกลางหัวเลย คือหมายหัวไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะทำทำทำลายว่างั้นนะนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นภาคปราบมาเนี่ยอย่างเงี้ยนะ จนกระทั่งพอผมเชื่อมบารมีภาคปราบได้ปุ๊บนะพวกนั้นวิ่งหนีเลย นะครับแล้วก็ผมก็ระลึกย้อนกลับไปได้อ๋อเคยปราบมาเคยปราบมารมา อย่างเงี้ยนะหรือว่าผมก็จะมีบารมีส่วนหนึ่งคือบารมีเรื่องการรักษาคน อย่างเงี้ยแต่คือผมไม่ได้รักษาไม่ได้รับรักษาอะไรนะไม่ต้องมาไม่ต้องไม่ต้องรับไม่ต้องไม่ต้องมาคือผมรักษาตัวเองแค่นั้นแหละได้แค่นั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่งาน หลักของของชาตินี้นะครับ ชาตินี้คืองานโปรดนั่นคือผมก็จะเอาบารมีเรื่องการโปรดลงมา การปราบลงมาอย่างเงี้ยนะเออ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วแต่ชาติไหนลงมาแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ อย่างชาติที่ต้องรวบรวมแผ่นดินก็เอาตบะมาเยอะๆหน่อย นะ คือลงมาปุ๊บก็คนก็เกรงขามเลยเห็นเงาปุ๊บก็วิ่งหนีหางจุกตูดอะไรเงี้ยนะ เออเป็นนักรบอะไรเงี้ยนะแล้วแต่เอาอะไรลงมาก็ได้นะครับอันนี้คือผู้โปรดนะครับนะผู้โปรด นะแต่ว่าคือสำหรับคนทั่วไปมันก็เกิดจากการทำสั่งสมมาเรื่อยๆแหละนะ ทำสั่งสมสมมติว่าชาติชาติหนึ่ง ได้เคยรักษาผู้คนเอาไว้นะ สร้างบุญกุศลไว้มากมายพออีกชาติหนึ่งมาปุ๊บเนี่ย บางคนก็ เอ่อเรียกว่า ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ป่วยหรืออาจจะเป็นหมออีกก็ได้แล้วก็บารมีเหล่านั้นก็ตามมา ว่ารักษาคนไข้ง่ายขึ้นง่ายมากอะไรเงี้ยนะเออ หรือบางคนบางคนอาจจะแบบลบราค่าฟันมาเยอะ <laughs> แล้วมาถึงยุคหนึ่งชาติหนึ่งก็เหมือนกับมาเป็นหมอใช้กรรม นะรักษาใช้กรรมก็มีอย่างนั้นเนี่ยคือบารมีมันมีมันมาจากหลายสาเหตุนะครับแต่ว่าไม่ต้องไปรู้อะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวก็คือบารมีเนี่ยมันทำให้แต่ละคนบารมีอะไรก็ตามที่รองรับในการทำสิ่งนั้นน่ะ มันก็ทำให้ทำได้ดีนะครับบางคนไม่มีบารมีอะไรมาเลยมามาทำมาฝึกในชาตินี้มาสะสมในชาตินี้ก็ได้ ก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีของเก่ามานะครับไม่งั้นจะต่อยอดคือมันเริ่มเริ่มจากศูนย์นะพูดง่ายๆเนี่ย มันเริ่มจากศูนย์นะมันจะยากหน่อยนะครับบางคนก็ทำได้บางคนก็ทำไม่ได้ ใช่ไหม ก็คือเรื่องบารมีก็จะเป็นแบบนี้นะแต่ว่าจริงๆบารมี ทั้งหลายที่ใช้เพื่อตัวเองเนี่ยมันจะมีข้อผูกมัดผูกพันเยอะนะครับแล้วก็ทำให้เรียกว่ามัน มันไม่มันไม่หลุดพ้นไปด้วยกันนะนะอืมนั่นคือบารมีเหล่านี้ถ้าเอามาใช้โปรดก็โอเคนะครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าใช้เอามาใช้ยึดมาติดเอามา เรียกมารองรับความหลงตัวเองเนี่ยมันจะกลายเป็นวิบากกรรมต่อเนื่องจากการใช้บารมีเหล่านั้นนะครับ นะก็วันนี้ก็อธิบายเรื่องบารมีไว้ประมาณนี้นะครับอย่าไปแข่งไม่ต้องแข่ง ของผมก็เคยไม่เคย ของผมเนี่ยมีคนพูดเหมือนกันว่าผมมาแข่งบารมีหลวงพ่อ คือผมมารู้ตัวเลยว่าบารมีผมไม่เหมือนเหมือนไม่เหมือนท่านคือท่านลงมาอีกแบบหนึ่ง นะผมลงมาอีกแบบหนึ่ง คือมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเกื้อกูลเกื้อหนุนกันในการทำงาน นะมันไม่มันไม่จำเป็นต้องเอาบารมีเหมือนเหมือนกันลงมา เข้าใจไหมเออท่านเอามาอีกแบบหนึ่งลงลงมาอีกแบบหนึ่งผมลงมาอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าถ้าสมมติยุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่ผมต้องเป็นผู้นำในการโปรด ผมก็เอาลงมาอีกแบบหนึ่ง แล้วภาคส่วนอื่นก็จะลงมาอีกคนละแบบสองแบบก็แล้วแต่ที่จะเกื้อกูลกันเข้าใจไหม นั่นแหละครับนะ บารมีก็จะทำงานอย่างนี้นะครับ บางคนมีบารมี เราไม่ทำ บางทีก็สมมุติถ้ามีบารมีในการโปรดเราไม่โปรดบางทีเบื้องบนก็เก็บเลย อ่าเข้าใจไหมแต่ส่วนใหญ่ก็จะเขาเรียกอะไร มันทนตัวเองไม่ได้บารมีมันมามันมันอั้นอ่ะมันต้องออกอ่ะนึกภาพไหม เออมันก็ต้องไปทางทางนั้นน่ะสมมติบางคนอ่ะพ่อแม่นะครับ เอ่อต้องการให้เรียนหมอ แต่มันไม่ใช่อ่ะสิ่งที่เคยทำมามันไม่ใช่อ่ะ มันก็ไม่ไปแล้วครับมันก็อาจจะเรียนได้เรียนจบให้แต่ว่าสุดท้ายก็ไปทำใน ในสิ่งที่มันไปเชื่อมต่อของเดิมของเขาอะไรเงี้ยนะ นั่นคือ นอกจากไม่ควรจะแข่งกันแล้วเนี่ย ไม่ควรจะไปบังคับใครให้ทำอะไรตามที่ตัวเองต้องการด้วยซ้ำไปนะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะ โอเคจบแล้วนะฮะเรื่องการแข่งบารมีนะครับเป็นเรื่องที่โง่เง่าที่สุดเลยไม่ควรทำนะครับโอเคจบแล้วนะเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ